สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆอยากสมัคร Gmail ในคอมพิวเตอร์ด้วยตัวเองนะครับ มันไม่ได้ยากเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ โอเคครับ อันดับแรกนะครับ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google Chrome ก่อนเนาะ หรือว่าจะเป็นเบราว์เซอร์อื่นก็ได้นะครับ ที่เพื่อนๆถนัดกัน แต่ที่จะแนะนำนะครับ จะเป็น Google Chrome เนาะ จะได้เหมือนกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรามากดตรงช่องค้นหาตัวนี้นะครับ พิมพ์ไปว่าสมัคร Gmail เนาะ สมัคร Gmail ในลักษณะนี้นะครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นจะมีให้เลือกหลายลิงก์เลยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปตรงนี้นะครับ support google dot com ตรงนี้นะครับ หรือว่าชื่อลิงก์จะเป็นสร้างบัญชี Gmail นะครับ Gmail ความช่วยเหลือ Google Support นะครับ เข้าลิงก์นี้เนาะ จากนั้นมันจะมีปุ่มสร้างบัญชีให้เรานะครับ ให้เรานะครับกดสร้างบัญชีได้เลย โอเค ตัวนี้มันจะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเราง่ายๆนะครับ ให้เราใส่ชื่อและนามสกุลของเราเข้าไปเลยครับ ตัวนี้จะเป็นชื่อและนามสกุลจริง หรือว่าชื่อที่เราตั้งขึ้นมาเองก็ได้นะครับ จากนั้นตรงข้างล่างนี้นะครับ มันจะแนะนำชื่อผู้ใช้ของเราเนาะ ตัวนี้จะเป็น Gmail ของเรานะครับ เมื่อเวลาที่เราส่ง Gmail ไปหาใครนะครับ หรือว่าใครจะส่ง Gmail หาเรานะครับ จะใช้เป็นตัวนี้เนาะ ฉะนั้นตัวนี้นะครับ เราควรตั้งให้ดีนะครับ โอเค เมื่อเราตั้งตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้มากรอกรหัสผ่านเลยครับ โดยรหัสผ่านนะครับ ที่ผมจะแนะนำก็คือให้มีตัวเลขหรือตัวอักษรนะครับ ผสมไปด้วยเนาะ จะเป็นตัวเลขและตัวอักษรก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวเลขนะครับ และสัญลักษณ์ก็ได้เนาะ โดยที่รหัสผ่านของเรานะครับ จะต้องมากกว่า แปด ตัวขึ้นไปนะครับ อ่ะ เพื่อนๆก็กรอกรหัสผ่านได้เลยนะครับ โอเค สองช่องนี้นะครับ รหัสผ่านทำไมมันถึงมีให้กรอกสองช่องนะครับ ช่องแรกก็จะเป็นรหัสผ่านของเราเนาะ และช่องที่สองนะครับ จะเป็นรหัสยืนยันนะครับ เราจะต้องกรอกทั้งสองช่องนี้ให้เหมือนกันนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับ จากนั้นเมื่อเรากรอกรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้กดถัดไปเลย โอเค จากนั้นตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นว่าหมายเลขโทรศัพท์ไม่บังคับนะครับ อ่า แต่ไหนๆเราก็จะสมัคร Gmail แล้วเนาะ ผมแนะนำนะครับ ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ดีกว่านะครับ เพื่ออนาคตข้างหน้านะครับ อาจจะมีกรณีฉุกเฉินนะครับ อาจจะมีคนแฮ็กอีเมลของเรานะครับ หรือว่าเราลืม password ลืมรหัสผ่าน Gmail เนาะ เราก็สามารถใช้เบอร์โทรศัพท์ตัวนี้นะครับ ในการกู้ Gmail ของเราได้นะครับ อ่า ตรงนี้เป็นประโยชน์อย่างมากเลย ผมแนะนำให้ใส่ดีกว่านะครับก็หนึ่งเบอร์โทรศัพท์นะครับ สามารถใช้ในการสมัคร Gmail ได้ถึง ห้า Gmail เลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้เราใส่ดีกว่าเนาะ โอเค จากนั้นในช่องต่อไปนะครับ ที่อยู่อีเมลสำรองนะครับ ไม่บังคับ อ่ะ ตัวนี้เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ เรามาระบุวันเดือนปีเกิดสักหน่อยนะครับ อ่ะ ตรงนี้ให้ระบุไปเลย ปีเราจะต้องใส่เป็นคริสตศักราชนะครับ หรือว่าคศเนาะ โอเคเมื่อระบุเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้มากำหนดเพศตรงนี้นะครับ อ่ะ ตัวนี้เราจะกำหนดเพศก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ต้องการตอบก็ได้เนาะ อ่ะ ตัวนี้ผมระบุไปเลยว่าเพศชายนะครับ จากนั้นเมื่อกรอกข้อมูลตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้กดถัดไปเลย โอเคครับ จากนั้นตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้อกำหนดต่างๆเกี่ยวกับ Gmail เนาะ ถ้าเพื่อนๆสมัคร Gmail ใหม่นะครับ แนะนำให้อ่านนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลของเราเนาะ เมื่ออ่านเสร็จแล้วนะครับ กดไปที่ฉันยอมรับตรงนี้เลยนะครับ อ่า โอเคครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ เราก็จะมี Gmail ใช้งานแล้วนะครับ อ่า ตรงนี้เลย Welcome Ben เอส พี ที นะครับ อ่า ซึ่งอีเมลตรงนี้นะครับ มันจะไปใช้ใน YouTube และ Google ได้หมดเลยนะครับ จะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับเราเลย อ่า เพียงวิธีง่ายๆแค่นี้นะครับ ในการสมัคร Gmail นะครับ หากเพื่อนๆนะครับ มีปัญหาหรือว่าข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อสอบถามกันได้นะครับ และคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับสวัสดีครับ